ข้าวเกาเหลาสักชุดเลย ข้าวเกาเหลา เหลาข้าวเปล่า ชุด
ข้าวขาหมูข้าวเกาเหลาครับ นี่เมื่อก่อนขายชุดละ50 บาทครับ เดี๋ยวนี้พ่อค้าบอก60 บาทแล้วครับ
เอาเลย
เรียกเก็บตังค์เดี๋ยวนี้ 60 บาทนะครับ เพิ่มเดี๋ยวนี้ของอะไรๆก็แพงครับ
เลย
สงสารพ่อค้าแม่ค้าครับ เดี๋ยวนี้มาขายโอ้ยกว่าจะได้สักถ้วยสักชามครับ นี่มาจอดอยู่สักพักหนึ่งแล้วครับ
ใส่แต่พริกพอละ
ได้ถ้วยสองถ้วยเองครับ โอ้เข็นทั้งวันพ่อค้าบ่นเดี๋ยวอะไรก็ขายยากครับ
เกาเหลา
คนไม่รู้ไปไหนหมดดูพ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวนี้โอ้ยขายของกันยากครับ โอ้
เอาไปเลยเครื่องปรุงเอาไปเลย
คนกินข้าวก็ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้เงินซื้อหวยกันหมดครับไปเล่นหวยรัฐบาลมอมเมา เล่นหวยกันโอ้ซื้อกันเป็นพันครับเป็นหนี้เป็นสินก็มีครับ ไม่ยอมซื้อกินครับ นี่มากินข้าวกับหลวงวิทย์ครับ มาช่วยอุดหนุนแม่ค้าก็หน่อยครับวันนี้ข้าวขาหมูก็ขายได้2 ถ้วยเองครับวันนี้โอ้อุดหนุนก่อยของเกาเหลาเกาเหลา เมื่อก่อน50 บาทครับชุดนี้เดี๋ยวนี้60 บาทครับเดี๋ยวนี้ของอะไรก็แพงคนกินก็น้อยลงน้อยลง โอ้สงสัยจะรักษาสุขภาพกันนะครับ รักษาสุขภาพกลัวอ้วนกันหรือเปล่าไม่รู้กลัวอ้วนหรือว่า ตังค์ไม่ค่อยมีกันครับ ตังค์เก็บไปซื้อหวยกันหมดครับ นี่บางคนหวยกิน หน้าดำคร่ำเครียดครับข้าวไม่ยอมกินครับ นี่กินก่อนครับ รสชาติก็ดีครับ นี่เกาเหลาแกก็ขายไม่แพงครับเมื่อก่อน50เดี๋ยวนี้60แล้วครับแพงทุกอย่างครับแพงทั้งแผ่นดินอันนี้แพงแล้วไม่ใช่ขายง่ายขายยากด้วย ไปที่ไหนเขาบ่นกัน เซ็งแซ่ไปหมดครับ เงินทองหายาก เคยมีเก็บไว้ดีๆครับด้วยชิ้นใหญ่ๆครับ กินก่อนครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันครับ คิดถูกคิดผิดเล่าสู่กันฟังกับหลวงวิทย์นะหลวงวิทย์เจอที่ไหนกินครับอุดหนุนกินกันง่ายๆ นะ ถ่ายคลิป มาให้ แฟนคลับได้ชมกันครับ นี่ว่างๆนะฮะมาทำ creator Facebook ก็ทำ creator สร้างรายได้ครับเผื่อมีรายได้เข้ามาบ้างครับ ทำมาค้าขายอื่นไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อครับ อร่อยอร่อย อร่อยไว้ก่อน กินข้าวไปด้วยบ่นไม่พลางครับ เนี่ยไปบ่นไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้เมื่อไรจะดีขึ้นครับประเทศไทย นี่ชิ้นใหญ่ๆโอ้น่ากินว่างั้นครับเครื่องในครับ เครื่องในกินเยอะไม่ค่อยดีนะครับ เครื่องในคอเลสเตอรอลสูง แต่ไม่เป็นไรค่อยออกกำลังกายครับ นี่วันนี้ มีโอกาสก็มาถ่ายคลิปวันนี้มาเที่ยวสนามพระเครื่องหาดใหญ่ครับ โอ้โหมีแต่คนขายคนซื้อไม่รู้ไปไหนหมดครับ โอ้โหเดี๋ยวกินข้าวเสร็จกลับบ้านดีกว่าครับ โอ้โห กินข้าวเสร็จกลับบ้านสำหรับคลิปนี้ปูนปูนกลับก่อนนะครับ ปูนปูน